สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านครับผม เดี๋ยววันนี้มาหาฮานอยวันที่26กันนะครับ26นะครับเมื่อวาน ผลเมื่อวานออก168นะครับ แล้วก็50หลุดนะครับเมื่อวาน แต่ยังเข้าไปเข้าสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ เป็นสูตรล่างแต่เข้าบนนะครับ เริ่มจะเพี้ยนแล้วครับ โอเคหา26นะครับเอาผลของ25นะครับ ก็คือ168นะครับ168นะครับ26 2 6 2นะฮะ คูณสูตรของเรานะครับ828นะครับ อันนี้1คูณ8เท่ากับ8 6 2 12นะครับ8 8 6 14วันนี้เลขสวยนะ 824นะครับ2ตัว06อ้าว06เหมือนเดิมอ๋อ เคยได้แล้วครับตัวนี้ ของวันที่24ฮะ ตกเลขเดียวกันนะครับวันที่24 824อันนี้มัน4 428ไม่เป็นไร ครับอีกแถวนึงนะครับ1 6 8 2 4เลขครบทุกตัวนะฮะวางเรียงเลยครับ7 4 0 6 1 4 6ได้1 4 6 2ตัว50ไอ้ยะ50มันเลขออกเมื่อวานนะครับ สูตรตัวมันเองออกตัวล่างนะครับ โอเคก็จะได้06กับ50นะครับ เลขใกล้เคียงกันนะครับวันนี้ จัดการเลยครับ วันนี้มาแต่เช้านิดนึงพอดีจะเดินทางนะครับ26 2 6 2นะครับ เลขที่ได้06แล้วก็50นะครับ50ก็06 07นะครับมัน51ก่อน08นะฮะขึ้น2ลง2นะครับ16 26นะครับ 05 04 96 86นะครับ51 52 60 70 59 58 40 30นะครับ เลขชนตัดออกนะครับ นี้60 06 07 70นะครับ น่าจะได้ประมาณนี้ 04 40 15 16โอเค ประมาณนี้ครับที่ตัดออกนะฮะ3ตัว8 2 4แล้วก็1 4 6นะครับ ชอบ 46นะครับ น่าจะเข้า6อยู่นะครับวันนี้ เบิ้ลมีไหมฮะเบิ้ลไม่มีนะครับวันนี้เบิ้ลไม่มาสักตัวเลยครับ2 วันแล้วครับเมื่อวานได้เบิ้ลอยู่ตัวหนึ่ง963ตัวนี้ยังไม่หลุดนะครับ963ยังไม่หลุดนะครับ เมื่อวานก็16850ก็จะได้6มา1ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวหาอีกสูตร2ตัวล่างเทียบเคียงกันนะครับ ผมหาไว้แล้วนะครับเมื่อคืนพอดี กลับมาจากทำงานก็เลยลองนั่งทำดู จะได้ลดเวลาลงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะวงให้ตัวที่มันชนกันนะครับ ดูตามไปด้วยนะครับท่านผู้ชมเผื่อ ผมใส่ตัวเลขผิดนะฮะ ตอนนี้มันสัก6 โมงนะครับตอนนี้6 โมงเช้านะฮะ เห็นแล้ว1ตัว05เนาะนี่เลยตรงกลางเลยครับ05 08นะครับ นี่0880นะครับ0770 0330โอ้ ติด0นะครับวันนี้58 85โอ้ยเยอะจัง โอ้โหเยอะ เยอะมากเลยครับวันนี้1 2 3 4 5 5ตัว ชนกันเยอะ มันออก06 05 50มาติดกันแล้วครับ2วันแล้ว ที่มาแนว0ครับ2ตัวล่างนะครับ โอเคก็ลองดูนะครับวันนี้อีกวันนะครับว่าจะเข้าไหมหลังจากที่ สูตรปกติหลุดนะครับเมื่อวานแต่สูตรใหม่2ตัวล่างหลุดครับแต่ว่าเข้าบนนะครับ เข้าตัวบนนะครับ186อะไรนะ50นะครับผลออกเมื่อวานนะครับ โอเคลองดูนะครับ ดวงใครดวงมันนะครับผม ไม่กล้าการันตีมากนะว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเพียงแค่คาดเดานะครับ คาดเดานะครับว่า ในความเชื่อที่ว่าน่าจะครับน่าจะออก แต่เราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับ เหมือนดู ต้นไม้นะครับ <laughs> หลายคนมองคนละตัว อาจจะมองตัวเดียวกันก็ได้นะครับ ที่ชอบตัวไหนลองดูนะครับสูตรใหม่สูตรเก่านะครับ โอเคครับส่วนคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้าติดตามมาใหม่นะครับ ลองย้อนคลิปดูนะครับว่า แนวทางมีเข้ามีหลุดยังไงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับผม คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีนะครับ